ป๊าป๊าปี 妈妈，你看说爸爸爸爸比呢？
这边来拍出去，给爸爸，给爸爸，我拍一下，快点，给我拍，
开，快点，走开呀，走开呀！
我拍这个啦，快点啦。
เธอ ที่อุบลเขามีสามพันโบก ไอ้นี่หมื่นโบกแน่เลย
ก็พี่น้อยเจอแล้วก็เดี๋ยวไปถ่าย
เออ แม่เขาอยู่ไหนอะ
แม่อยู่ตรงนี้
เป็นเป็นนางแบบให้บี ที่อุบลเขามีสามพันโบกไอ้นี่มีหมื่นโบกเลยมั้งเนี่ย
ไปถ้าไปถึงนี่ก็สุดนู่นเลยเดี๋ยว
เออ แป๊บหนึ่ง ขอ เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> แต่สวยความเหนื่อย ความเหนื่อย มันคุ้มค่ากับความสวย
เนาะ
เออ
สวยอยู่ ไม่น่าถึงคิดค่าเช่า
คุ้มค่ามากเลย อืมอันนั้นเขาเดินเขาเดินรอบเกาะ เดินรอบเกาะชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมเดินรอบเกาะนะ
ชั่วโมง
โอ้นี่เขาไปเดินตรงนั้นด้วยนะ เดินตรง ตรงนั้นนะหาหอยได้นะเดินเดินตรงนั้น นั่นนะ โอ้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอลงไปถ่ายตรงนี้กัน เออมันมันเป็นหินทรายแล้วมัน กลัวลื่นเหมือนกันแหละ สวยมากเลย น้ำทะเลเซาะกร่อนจนภูเขา ภูเขา หมดเป็นลูกๆเลยเนาะ มี มีหญ้าขึ้นตรงนั้นด้วย มีหญ้าขึ้นตรงนั้นด้วย เนี่ย มีดอกไม้ ถนนคือภูเขา โอ้ย สุดลูกหูลูกตา อะไรจะงามขนาดนี้ โชคดีที่มา แต่เหนื่อย ขึ้นมาแล้วเหนื่อยมากเลย